สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ นี่ถือว่าพาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตีขนาด 14 ตันนะพี่น้อง เป็น SANY SY 140 C นะครับ เป็น 140 C หรือว่า 140 ที่ยกระดับความหล่อของเขามาครับ กับไอ้หนุ่มตี จากแดนแผ่นดินใหญ่ boom arm ยาวมากพี่น้อง arm นี่3 เมตรนะครับ arm 3 เมตร พุงกี 0.60 ลูกบาศก์เมตรนี่ มี ลาย piping ให้พร้อม หรือว่าสายแยกครับนี่3 เมตรนะครับนะ บวกกันเบียดเบียด8นะครับ เกือบ8นะพี่น้อง ถือว่ายาวมากสำหรับ104ส่วนเครื่องยนต์ปกติครับ 4JJ นะครับ 4JJ K7V แล้วก็ตัวเดินคายาบ้าไบเทค 70 เส้น roller 1 2 3 4 5 6 7 8อู้ roller 8 ตัวนะน้อง4 1 2 3 เดี๋ยวนะ8หรือ7 1 2 3 4 5 6 7โอ้7ตัวน้องโทษที roller 7 ตัว แล้วก็ roller ข้างบนอีก2นะครับ หลอดไฟ LED รอครับรอ นี่ boom arm ยาวครับยาว เบียดเบียด8 เมตรนะไม่ธรรมดาครับนะ นี่คือโฉมใหม่ครับนะ วงกี5 ฟัน มาดูอีกมุมหนึ่ง หลอดไฟใช้ LED หมดเลยครับ นี่ลาย piping ตรงนี้นี่3 เมตร กับ104นะครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องใส่อุปกรณ์ด้วย เพราะว่าซันนี่
140
ที่ใช้มาประมาณ3-4 ปีนี่มัน
นี่ครับ โอ้สุดยอด
ซึ่ง
รอครับส่วนค่าตัวน่าจะ ค่าตัว3 ล้านมีทอนเยอะครับ มีกล้องหลังด้วยพี่น้องลืมบอกไปมีกล้องหลัง กล้องหลังแล้วก็ตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ นี่ครับ เห็นกล้องหลังไหม กล้องหลังนะครับ นู่น144 C นี่ครับ รอน้องรอ นี่คือว่าคู่ปรับ หลายๆรุ่นเดียวกันนะครับ ท่านใดสนใจก็ 098 272 3752 หรือว่าเข้ามาดูได้ครับใน YouTube หรือว่าเพจ ชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck นี่ครับ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวก็จะเปิดตัวครับ boom arm นี่เบียดเบียด8 เมตร หรือว่าเฉพาะ arm นี่3 เมตรนะครับ เครื่องยนต์ก็4สูบเทอร์โบของมันเร็วประหยัดน้ำมันอยู่แล้วครับ 4JJ K7B คายาบ้านะครับอ่ะ กับ SANY SY 144ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ